สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
แก้ ม้าโยงขวา ด้วยม้า โยงขวา
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าแก้ม้าโยงขวาด้วยม้าโยงขวานะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เล่นม้าโยงขวานะครับก็มีกระบวนการ แก้ม้าโยงขวาด้วยนะ เป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับวันนี้ก็จับคู่มาเจอกับ คุณโฮมี่นะฮะแปดนะครับ นะ ก็ช่างยันเป็นสีดำนะครับ รูปทรงรูปร่างนะฮะของ คู่ต่อสู้ก็น่าจะเป็นม้าโยงขวามานะครับนะ ผมก็จะรับด้วยนะฮะม้าโยงขวาเหมือนกันนะครับตามชื่อเรื่องเลยนะครับนะ ตามรูปแบบ ก็ คู่ต่อสู้จะเป็นม้าโยงขวาขุนวังในเราก็ขุนวังในเหมือนกันนะครับนะ ตำแหน่งนี้เขาจะแก้เป็นอะไรนะครับเป็น เล่นม้าโยงขวาคนก้าวร้าว ก็ปูเป็นสี่เบี้ยครับเข้าไปนะครับแล้วเขากินตัดเข้ามานะครับ โอ้โหรูปทรงรูปแบบนี่ เป๊ะเป๊ะตามมาตรฐานนะครับนะมาตรฐานสากลเลยนะครับ แต่นี้ผมก็ยัดส่วนเข้าไปนะครับเรากินตัดเข้าไปนะครับ ตำแหน่งนี้เขาก็นะอึ้งอยู่เหมือนกันว่า จะแทงเม็ดหรือจะกินก่อนอ๋อฝังสูงเข้ามานะครับ เมื่อฝังสูงเข้ามานะแต้มนี้เราก็ กินตัดเข้าไปก่อนเลยนะฮะเพราะเบี้ยตรงนี้ต่อไปมันจะ อ่ามันจะดูดูแลยากนะครับคุมลำบากนะครับ เขาก็ใช้โคนกินเข้ามานะครับ เมื่อใช้โคนกินเข้ามาก็เอา เม็ดแทงโคนเข้าไป นะ เม็ดแทงโคนเข้าไปโคนจะไปตรงไหน โอ้แต้มตรงนี้นะเม็ดแทงโคน เขาถ้าโคนเขาขึ้นมา เรากลับมาแทงเขาไม่ได้นะ อืม โอ้เขากลับไปรับนะกลับไปรับเราก็กินตัดเข้าไปแต้มนี้นะเอาม้าขึ้นไป นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมก็จะอาจจะเอา เบี้ยไปแทงเม็ดเขาด้วยนะครับเพราะตรงกลางจังหวะ ม้าเราไปยืนแท่นนะครับนะ แต่ตรงนี้ดูเขาจะฝังเข้ามาไหมโอ้เขาไม่ปิดเกมด้วยนะฮะไม่ปิดผมก็แทงเลยนะครับ เอา เอาเบี้ยแทงเม็ดเข้าไปนะ อย่างไรดีนะครับนะเขากินมาก็โดนสองนะครับ แต้มตรงนี้นะ โอ้เขา เขาโดดมาแต้มนี้นะ หวังแก้นะ แก้เป็น แก้เบี้ยสูงเราด้วยนะครับ ก็ โดนจับนะ ทั้งม้าสองตัวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง แต่นี้ดูแล้วก็กินกบเข้าไปนะครับ เขาใช้ โคนกินเข้ามานะ แต่นี้ก็นะ ยังไม่มีอะไรก็ยึดของเรือไว้ทั้งสองฝั่งก่อนดีกว่านะครับนะ ก็เอาเรือมาต่อ นะ มาต่อเรือนะครับนะ แล้วก็ยึดของเรือไว้ด้วยนะครับ อนาคตก็อาจจะเอาม้านะ ฟันโคนเข้าไปหรือไปตีลุกแบบนี้นะ นะ แต่โดดไปก็คงจะลำบากนะครับ ก็ต้องใช้โคนด้านหลังนะครับ พยายามเลื้อยขึ้นไปด้วยนะครับ จังหวะนี้เขาก็ แทง แทงโคนนะ เพื่อจะกินม้านะครับ อืม แทงโคนกินม้าเราก็ เอาม้าตีลุกเข้าไปหยอกๆไปทีนึงก่อนนะ นะ ดูนะ คุณ โฮมมี่นะฮะ ก็ขยับมาติดม้านะ หวังจับสองแล้วด้วยนะ โอ้หวังจับสองตั้งตรงนี้ก็เอา ม้ากินโคนได้นะครับ จังหวะกินลุกแล้วก็กินเรือนะครับ สลาย สลายวิญญาณสลายร่างนะครับ แต่นี้ก็เรือลำนี้ฟันเรือเข้าไปก่อนเลยกวบเข้าไปนะ เขาใช้อะไรกิน เอาใช้ม้ากินแล้วยังจับสองแล้วอยู่นะ แต่ตำแหน่งของเราก็มี ม้ากินลุกได้นะครับ นะ ม้ากินลุกเข้าไป เขาใช้ เบี้ยกินเข้ามา แต่นี้ผมไม่กินเรือนะครับ เรือนะ เอาเรือไปจับม้าไว้ก่อนดีกว่านะครับ โอ้โห มาเรือไปจับม้านี่ ทั้งม้าทั้งคนนี่แยกกันไม่ออกนะ แต่นี้เขาใช้เรือมาล้วงตับข้างในเลยในบ้านเราเลยนะ ก็ หนีไม่ได้เหมือนกันนะ ต้องเข้าไปผูกไว้ก่อนนะ ต้องเข้าไปผูกไปช่วยกันไว้ก่อน จังหวะนี้ คุณโฮมี่ จะไปกินเบี้ยไหมนะ นะ จะเอาเรือเข้าไปกินเบี้ยไหม โอ้ใช้ขุนเข้ามานะ ใช้ขุนเข้ามาเราก็ มีตำแหน่งยัดเบี้ยขึ้นไปได้นะ เบี้ยสามตัวเขาก็จะมาไม่ได้นะ แต่เห็นแล้วว่าโคนมันขาดอยู่นะยังไม่มีอะไรไปคุ้มนะ ต้องเอาเรือกลับไปดึงขากางเกงไว้ด้วย เอา ทิ้งมาเลยเหรอกินเข้าไปครับโอ้โห กินมาเข้าไปนะครับ เขา เขาพลาดหรือยังไงนะครับนะอือหือแต้มตรงนี้นะทิ้งมาเฉยเลยแล้วก็เอา เรือจับโคนอีกแล้วนะโคนมีปัญหาอีกแล้วนะครับ โอ้แล้วก็ต่อมาเรานะ เขาต่อมาแต่ตรงนี้เขาก็ต้อง เสียอีกนะครับเนี่ย มาด้วยทั้งโคนด้วยนะครับ แล้วเรืออีก โอ้โห นะหมากรุกก็ ใครพลาดใครก็โดนนะครับนะช่างยันพลาดช่างยันก็โดนนะครับนะ ไม่ว่าเจอกับใครกับท่านท่านไหนก็เหมือนกันนะครับ นะ ก็ดูตำแหน่งดูจังหวะให้ดีนะครับเพื่อนๆนะเล่นหมากรุกนะครับ ตอนนี้แต้ม ช่างยันก็ยังไม่ไปไหนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังสะสมแต้มสะสมคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับนะ บางวันก็ เล่นดีบางวันก็เล่นไม่ดีนะครับนะ ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะทุกๆคลิปนะครับ ก็พยายามจะ นำเสนอนะครับ วิธีการคิดของผมเองส่วนหนึ่งนะฮะการเดินรูปแบบการเดินอะไรแบบนี้นะแต่มีเขากินตัดเข้ามาเราก็กินเข้าไปนะครับ เพราะว่าเขากินเอามากินเนี่ยจังหวะ จังลุกพอดีเขาเรียกจังลุก นะแล้วก็โคนตัวนี้เขาก็ ขยับไม่ได้นะครับนะแล้วก็เอาเรือกินกวบเข้าไปนะครับ อือหือ ก็เป็นต่อตำแหน่ง ทั้งโคนทั้งเม็ดแล้วนะครับ ก็เขาลุกก็หนีไปหนีไปแล้วก็เอา เบี้ยกินเข้าไปเลยนะครับ นะ จะได้ไม่เป็นภาระแล้วก็เป็นเบี้ยซ้อนด้วยแต่นี้ก็เลื้อย โคนเข้าไป หวังจะไปกินเบี้ยเราอีกเหรอ เราปล่อยนะครับปล่อยเลย ปล่อยแล้วก็มากินตรงกลางเข้าไปนะครับ นะแล้วก็ คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่างยันกันด้วยนะครับนะติดตามกันเยอะนะครับนะจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย